ตอนนั้นเนี่ยกองเรือรบของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าไปในญี่ปุ่นเยอะมากใช่ไหม ญี่ปุ่นได้ใช้อาวุธสำคัญชนิดหนึ่งในการโจมตีกองเรือเราเรียกอาวุธนั้นว่า ฝูงบินกามิกาเซ่เอาจริงๆเป็นเรื่องที่หม่นมาก ก็คือ มีทหารหนุ่มแก่ด้วยนะจำนวนมาก พร้อมใจเอาตัวเองเนี่ยเป็นระเบิดมนุษย์ โดยการที่ ขับเครื่องบินรบ ที่บรรจุ ดินระเบิดเอาไว้จำนวนมาก ขับพุ่งเข้าใส่เป้าหมายก็คือเรือรบของสหรัฐอเมริกา มีฝูงบินแบบนี้ที่ใช้คนขับเครื่องบินก็ไปชนให้ระเบิดชนให้ระเบิด จำนวนมากหลายร้อยจนเป็นพันคนก็คือคนพวกนี้เติมน้ำมันเครื่องบินไปแค่ขาไป ไม่เติมไปขากลับ เขาเชื่อว่าเขาทำไปเนี่ยเพื่อดินแดนอาทิตย์อุทัยทำไปเพื่อองค์สมเด็จพระจักรพรรดิแล้วก็ขับชนตูมตูมอเมริกาตกใจไม่คิดว่าคนญี่ปุ่น จะสู้เรียกว่าสู้จนตัวตายขนาดนี้